โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ โดยมีการร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ โดยท่านประธานสงฆ์ได้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ จากนั้นคณะสงฆ์ณศูนย์กลางพิธีสภาธรรมกายล้านนาพร้อมด้วยสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันสร้างบุญใหญ่ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนา โดยประธานทอดผ้าป่าคือครอบครัวศรีสว่าง โดยมีนายแพทย์ภาณุเมศ และคุณกล้าตะวันศรีสว่าง เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า โดยสาธุชนทุกท่านนะครับ ร่วมกันหลับตาเจริญสมาธิภาวนานำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศในการนำปฏิบัติธรรมครับ จากนั้นนะครับเมื่อใจใสใจสว่างดีแล้วครับทุกท่านร่วมกันกล่าวคำถวายผ้าป่าด้วยความปลื้มปีติใจ ผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายสังฆทานตานข้าวใหม่โดยมีกัลยาณมิตรจันทวดีก้อนทองกัลยาณมิตรมลิวันธรรมโมนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชนะครับโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปราณีอารีมิตรนำกล่าวคำถวายครับ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอำนาจกัลยาณมิตรวันเพ็ญจักขุจันทร์ในการนำกล่าวคำถวาย จากนั้นพระคุณเจ้านะครับคณะสงฆ์ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ในบทชัยมงคลคาถากลั่นข้าวสารทุกเม็ดให้เป็นข้าวทิพย์อันเป็นมงคล เพื่อน้อมถวายแด่คณะสงฆ์สร้างมหาทานบารมีในวันนั้น พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพครับร่วมกันถวายดอกไม้ปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนะครับร่วมกันถวายข้าวสารแด่คณะสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านนะครับได้ร่วมกันถวายปัจจัยร่วมบุญทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนาเพื่อใช้งานสืบสานพระพุทธศาสนา บำรุงเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์ตลอดทั้งปีและเป็นโรงทานให้แก่สาธุชนที่มาร่วมงานบุญของธุดงคสถานล้านนาตลอดทั้งปีครับ
ธรรมธุดงค์แก้วล้านนา
จากนั้นพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะครับ
รุ่นที่ 90 นะครับเลขสวยเลยนะครับรุ่นที่ 90 ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์
ได้เมตตากล่าวสมโภชนีกถา อนุโมทนาบุญ
ก็จะตรงกับวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับในงานบุญล้านนา
ในความปลื้มปีติใจ ซึ่งท่านก็ได้ติดตามรับชมผ่านระบบซูมออนไลน์โดยตลอดทีเดียว
ขอโทษครับก็จะ
แล้วก็ยังได้ให้พรนะครับเป็นภาษากำเมืองครับหรือภาษาพื้นถิ่นของชาวล้านนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนากันทุกท่าน ส่วนพระอาจารย์บุญช่วยจันโทภาโสครับท่านประธานสงฆ์ในศูนย์กลางพิธีได้กล่าวอนุโมทนาบุญและกล่าวถึงอานิสงส์การถวายข้าวใหม่ในช่วงต้นปีที่มีอานิสงส์เดียวกับอดีตชาติของท่านอัญญาโกณฑัญญะผู้เป็นพระภิกษุผู้ได้บรรลุธรรมก่อนในบวรพระพุทธศาสนา เพราะท่านนั้นเป็นผู้ที่คิดก่อนทำก่อนและถวายทานถูกเนื้อนาบุญแด่คณะสงฆ์โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข จากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรนะครับ ทั้งยังได้นำสาธุชนกล่าวคำอธิษฐานจิตเทข้าวล้นบาตร ณ ศูนย์กลางพิธีคือสภาธรรมกายล้านนา โดยทุกท่านก็มีความปลื้มปีติใจนะครับ ที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานบุญแรกของทางธุดงคสถานล้านนาประจำปีพุทธศักราช 2567 กับการถวายสังฆทานตานข้าวใหม่ เพื่อเป็นเสบียงบุญในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ